สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่อง Technician Channel จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการทำ Playlist ของ YouTube นะครับ พอดีผมก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาที่จะสนใจทำ YouTube แล้วผมก็เวลาอธิบายผมก็ไม่มีตัวอย่างให้เขาดู วันนี้ผมจะทำคลิปนี้เพื่อจะเก็บไว้ให้กับลูกศิษย์ที่สนใจทำ Playlist หรือทำทำ YouTube ครับเหมือนผมนะครับ การทำ Playlist มันก็จะทำให้ง่ายต่อการเข้าไปเลือกดูวิดีโอนะครับ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับทำให้เราสามารถค้นหาคลิปได้ง่ายขึ้นนะครับ มาดูกันครับว่าวิธีการทำ Playlist จากมือถือทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก็ไปที่จะให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็คือเนี่ยผมทำ Playlist ด้วยมือถือนะครับ เราต้องเปิดเน็ตก่อนครับ ไม่ได้ทำจากคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาผมทำคลิปลง YouTube อาจจะมีเสียงรบกวนจาก ไลน์ นะครับว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับ ไลน์ เยอะ ก็ไปที่เนี่ยครับหน้าจอ Playlist ครับนี่ครับคือหัวข้อต่างๆที่ผมทำไว้ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการเที่ยวเกี่ยวกับกล้อง GoPro เกี่ยวกับเครื่องมือช่างครับ แต่งรถ Preventive Maintenance นะครับ การซ่อมรถนะคือแบ่งหมวดหมู่ของวิดีโอเอาไว้ เพื่อให้ง่ายต่อท่านผู้ชมที่เข้ามาชม แล้วก็สามารถเลือกชมได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอทั้งหมดประมาณ สามร้อยหกสิบ วิดีโอ มันมันจะรวมมันอยู่ใน playlist นี่แหละครับ เราจะเลือกดูกัน เลือกดูกันนะว่าจะจะดูหัวข้ออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูตัวอย่างวิธีการสร้าง playlist ในส่วนของกล้อง GoPro ครับผม ไปชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ คลิกไปที่แอป YouTube นะครับ หน้าต่างก็จะโชว์ลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีมุมล่างด้านขวามือคลังวิดีโอนะครับ ให้กดไปที่คลังวิดีโอ แล้วมาที่บวก playlist ใหม่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็ให้กดถัดไปนะครับ ซื้อมุมด้านขวาบนนะครับ ลูกศรชี้ให้ดูนะครับ กดถัดไปปุ๊บ ก็จะขึ้นตัวหน้าต่าง playlist ใหม่ขึ้นมา ให้เราตั้งชื่อนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะยกตัวอย่าง playlist เกี่ยวกับกล้อง GoPro นะครับ กล้อง GoPro ก็คือผมก็มีวิดีโอเกี่ยวกับ GoPro อยู่หลายเรื่องนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ตั้งค่าเป็นแบบสาธารณะหรือส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ ภาพต่อไปจะเป็นวิธีการนำวิดีโอกล้อง GoPro มาไว้ใน playlist กล้อง GoPro ส่วนข้อนี้จะเป็นตัวอย่างการย้ายวิดีโอจาก Playlist เดิมไป Playlist ใหม่ที่เราสร้างเสร็จ ตัวอย่างก็คือคลิกที่จุดด้านขวา สาม จุด แล้วก็เลือกที่บันทึกไปยัง Playlist หลังจากนั้นก็ให้ติ๊กที่ช่องกล้อง GoPro แล้วก็ติ๊กที่ช่อง การท่องเที่ยวออกไป ครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการย้าย เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างว่ามันเข้าไปอยู่ใน Playlist ใหม่หรือยัง ภาพนี้เราก็จะกลับไปที่หน้าจอนะครับ ไปที่แอปนะครับ เราไปเปิดที่แอป วาย ที Studio ดู เราไปเลือกแท็บขีดสามขีดด้านบนซ้ายมือ จากนั้นก็เลือกที่ Playlist มาดูกันครับ จะเห็นได้ว่าวิดีโอเกี่ยวกับกล้อง GoPro ก็เข้ามาอยู่ใน Playlist ของกล้อง GoPro เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วนะครับ วิธีการสร้าง Playlist ให้กลุ่มของกล้อง GoPro ต่อไปเราก็จะไปเลือกวิดีโอที่เกี่ยวกับกล้อง GoPro มาไว้ ในส่วนของ Playlist กล้อง GoPro ให้หมดนะครับ ทุกคลิปที่เรามีอยู่นะครับ เพื่อให้ ง่ายต่อการค้นหาของ คนที่ติดตามรับชมในช่องของผมนะครับ ส่วนภาพต่อมานะครับก็เป็น อุปกรณ์ในส่วนของกล้อง GoPro นะครับ ซึ่งก็มี การตั้งค่าในส่วนของ Playlist GoPro อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ มี Playlist อยู่หลายตัว แต่ ในภาพนี้ก็คือได้ถูกติ๊กอยู่ในส่วนของ Playlist กล้อง GoPro อยู่แล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะ search วิดีโอเกี่ยวกับ GoPro มาทั้งหมดเลยว่ามีกี่ กี่วิดีโอนะครับ เมื่อกี้ก็ search มาเรียบร้อย ต่อไปเราเราก็จะเอาวิดีโอส่วนที่เหลืออยู่เข้าไปอยู่ใน Playlist กล้อง GoPro นะครับ นี่ครับ ที่อยู่เดิมจะอยู่ในวิดีโอการท่องเที่ยวนะครับ ก็คลิกเลือกไปที่ GoPro ก็เป็นเพียงภาพตัวอย่างนะครับ ที่แสดงวิธีการเลือก กล้อง อุปกรณ์ของกล้อง GoPro ทุกทุกวิดีโอให้ไปอยู่ใน Playlist กล้อง GoPro ก็ดูตามภาพไปกันนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่ตอนที่ไปซื้อกล้อง นี่ครับก็ย้ายมาอยู่ Playlist กล้อง GoPro ในส่วนของวิดีโอที่เกี่ยวกับกล้อง GoPro ก็ได้ถูกย้ายไปอยู่ใน Playlist ของกล้อง GoPro หมดแล้วนะครับ ทั้งสี่วิดีโอ ดังตัวอย่างที่แสดงนะครับ อันนี้คือในแอปในส่วนของ วาย ที Studio นะครับ ซึ่ง เป็นแอปที่เราใช้ในทำการแก้ไขข้อมูลต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนชื่อหรือ เปลี่ยน ตัว ภาพหน้าจอนะครับ ส่วนตัวอย่างต่อไปนะครับ เราจะไปที่แอป YouTube เลยนะครับ เราก็ไปเลือกที่ช่องของเรานะครับ เราก็ไปเลือกที่ Playlist นะครับ ก็สามารถดูดูได้นะครับ มาตรวจสอบดูว่าเนี่ยวิดีโอเข้ามาอยู่ใน ในส่วนของแอป YouTube หรือยังนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
ไป แล้วก็ หมุน แล้วก็สวมไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็โบทไปใส่